อ่าสวัสดีครับผมสำหรับวันนี้นะครับได้หกหก หกหกศูนย์ เอส เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับผมเพิ่งลงรถนะฮะ นะครับเดี๋ยวอาจารย์ป้อม ทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ระบบช่วงล่างก่อนนะฮะ รถคันนี้เราไม่ได้ไม่ได้ไปดูรถนะครับพอดีทีมงาน ส่งมาให้นะครับผม นะฮะคันนี้ไม่ได้ห่างมาครับ นะฮะหลังจากที่ ลองฟังเครื่องดูนะฮะ ใช้ได้เลยครับผมฟังเสียงเครื่อง เดี๋ยวให้ช่างป้อมวิ่งดูทดสอบระบบเกียร์นะครับ ไม่มีห่างจะกระแทกกระแทกนิดนึงนะครับ ดูระบบเกียร์หนึ่งสองสามสี่มีหอนมีอะไรไหมนะครับ ฮะ นิ่มเหรอ ลองพอปลดไหม แต่ถ้าที่ดูคันหน้าต้องเช็คใหม่นะฮะ ก็มีซีลรั่ว ทุกจุดเลยนะครับผมซีลกระบอกเลี้ยวซีลคันหน้า สามเหลี่ยมหลวมนะครับผม นะฮะรถคันนี้ต้องเช็คคันหน้าใหม่นะครับ นะฮะถ้าท่านใดสนใจหกหกศูนย์ เอส นะครับ โอ้พอปลดได้ด้วย อ่าได้สองเพลา
แล้วปกติ
ลอง ลองเพลาเดียวดิเพลาเดียว อืมเพลาปลดได้เพลาปลดได้นะครับ นี่ฮะหกศูนย์เอสจะเครื่องจะเหมือนหกสี่นะครับ นะฮะ เครื่องเหมือนหกสี่เหมือน เอ ที นะครับ ปั๊มกลมครับผมปั๊มกลมปั๊มเข้มปั๊มกระชับ อันนี้เดิมทีเป็นรถเก่านอกนะครับผม เกียร์เหมือนหกสี่ศูนย์นะครับ โค้ด อี เก้า เอ็น เอ็น ครับ รถคันนี้เดี๋ยวเราจะบิ้วบิ้วใหม่นะครับเช็คสภาพใหม่ นะฮะท่านใดสนใจก็สามารถโทรคุยโทรสอบถามกับเราได้นะครับผมเช็คใหม่ทั้งคันนะครับทำสีเปลี่ยนยางใหม่หมดสี่เส้นนะฮะ ครับ ท่านใดสนใจรถรุ่นนี้อยู่ก็สามารถ โทรคุยโทรจองโทรจับจองได้เลยนะครับผม ถ้าจองวันนี้ก็ประมาณวันที่สิบเดือนหน้าเสร็จนะครับสำหรับรถคันนี้ นะฮะ เดี๋ยว ไปช่างของเราเช็คได้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้ฮะ หนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์ เอส นะครับคันหน้าคาราโลเกียร์กลาง นะฮะ รถคันนี้เราจะทำสีใหม่ นะครับรายละเอียดการเช็คก็คือทำสีใหม่เก็บรั่วซึมทั้งคันนะครับ เช็คระบบฝาไฮดรอลิกนะฮะเช็คระบบคานหน้าใหม่เปลี่ยนซิลฮอกกึ่ง ระบบสายไฟใหม่ เบาะใหม่หลังคาใหม่นะฮะ ยางใหม่สี่เส้น ระบบฝาไฮนี่เช็คใหม่หมดเลยนะครับ ครับ สำหรับราคาถ้าเช็คเสร็จแล้วเราจะขายอยู่ประมาณหกแสนต้นๆนะครับหกแสนสองหรือไม่เกินนี้ฮะถ้าเช็คเสร็จแล้วนะครับ ครับ พร้อมอุปกรณ์ดันหน้าแล้วก็หางหนึ่งชุดนะครับ นะครับผม สำหรับหกศูนย์ เอส คันนี้นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวจะอัปเดตความคืบหน้าของรถทางร้านเราที่ลูกค้าจองไว้ให้ดู ก่อนนะครับ สำหรับหกหกสี่ศูนย์คันนี้นะฮะตอนนี้เช็คเสร็จเรียบร้อยครับเหลือรอ test ระบบใหม่นะฮะ test ระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวานเนี่ยเพิ่งจะเดินสายไฟเสร็จนะครับหกหกสี่ศูนย์คันหน้านิวฮอลแลนด์ นี่ครับคราวนี้ลูกค้าระยองเริ่มการจองแล้วนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับ นี่ทำสีเปลี่ยนยางเช็คใหม่ทั้งคันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะครับแล้วก็มีหกหกสี่ศูนย์ตัวนู้นคันนะฮะ คันนี้ก็เสียจากวัดระยองก็จองไว้แล้วเหมือนกันนะครับ นี่ครับคันนี้นะฮะ คันนี้เช็คเช็คคันหน้าเสร็จแล้วครับนะครับผม เช็คคันหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้จะให้ช่างเราเช็คท่อนหลังนะฮะเช็คท่อนหลังเช็คท่อนเกียร์นะครับ นะครับ คันนี้ลูกค้าระยองจองไว้อีกแล้วนะครับหกสี่ศูนย์คันนี้ครับ ติดจองอยู่นะครับผม เดี๋ยว คันนี้คันนี้จะมาใส่ห่างใส่ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะเทสระบบดูนะฮะ สำหรับรถตู้คันนี้ก็กำลังเก็บสีอยู่นะครับ นะครับผมคันนี้ คันนี้ลูกค้าก็จองแล้วนะครับผม เดี๋ยวเก็บสีเราจะเก็บรายละเอียดอีกครั้งนะฮะสำหรับ หกหกหนึ่งศูนย์คันนี้ครับผมนะฮะ นะครับ เดี๋ยวพาวนรถที่ทำเสร็จแล้วนะครับหนึ่งสักหนึ่งรอบ เดี๋ยวพามาดู หกหกศูนย์ เอส อีกสักครั้งนะครับผม ดูความสวยงามนะฮะ ดูครับ นี่ครับฝาไฮไม่มีแตกร้าวตรงไหนนะครับ เห็นไหมครับผม สวยเลย หูสะโพกก็สวยนะฮะ นี่ครับ สวยเลยนะครับผม สำหรับท่านที่ชอบ หกหกศูนย์ เอส นะฮะ สามารถโทรสอบถามกับทางเราได้เลยนะครับ ถ้าทำเสร็จออกมาแล้วนี่รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ทั้งคุณภาพของตัวรถและด้านราคานะครับผม นะฮะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ